สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันฝนพรำนะคะ วันนี้เรามาเรียนมาตราตัวสะกดมาตราแม่กนกันต่อนะคะ มาตราแม่กนคือคำที่มีพยัญชนะตัวนอหนู รอเรือ ลอลิง นอเนน ยอผู้หญิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ ซึ่งออกเสียงนะคะ ท้ายตัวสะกดเป็นตัวนอหนูค่ะ ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำมาตราแม่กน แขน ขอแอนอแขน แตน ตอแอนอแตน แทน ทอแอนอแทน แฟน ฟอแอนอแฟน แบน บอแอนอแบน แสน สอแอนอแสน โกน กอโอนอโกน โยน ยอโอนอโยน โดน ดอโอนอโดน โหน หอโอนอโหน งอน งออนองอน ตอน ตออนอตอน สอน สออนอสอน ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ